สวัสดีนะคะเพื่อนๆ เคยสงสัยไหมคะว่าทำไมบางทีเราถึงอ้วนนะคะ กินอะไรเข้าไปก็อ้วนไปหมดเลยนะคะ เป็นเพราะว่าร่างกายเผาผลาญพลังงานไม่ดีค่ะ สาเหตุเป็นเพราะนะคะไมโตรคอนเดรียเราไม่ดีนั่นเองทำงานอย่างไม่มีประสิทธิภาพนะคะ ไมโตรคอนเดรียนะคะก็เปรียบเสมือนโรงงานแปรรูปนะคะ ก็คือแปรรูปอาหารนะคะ แล้วก็สังเคราะห์อาหาร ย่อยอาหารและสังเคราะห์อาหาร เพื่อให้ได้รหัสพันธุกรรมนะคะ แล้วก็มาซ่อมแซมเซลล์ นะคะ แต่ถ้าไมโตรคอนเดรียทำงานอย่างไม่มีประสิทธิภาพนะคะ อาหารที่เรากินเข้าไปมันก็ไม่ถูกย่อยถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นมันก็เป็นยังไงนะคะ ก็อ้วนสิคะ การเผาผลาญก็ต่ำนะคะ เพราะฉะนั้น สิ่งที่เราต้องควรทำก็คือ เราต้องเร่งฟื้นฟูไมโตรคอนเดรียเลยนะคะ โดยการออกกำลังกายและนะคะทำ IF ค่ะนะคะทำintermittent fasting นั่นเองนะคะ ทีนี้สิ่งที่จะทำลายไมโตรคอนเดรียก็คือน้ำตาลนั่นเอง น้ำตาลกลูโคสน้ำตาลทรายของหวานทั้งปวงเลยนี่นะคะ เป็นตัวร้ายทำลายไมโตรคอนเดรียนะคะ ทีนี้เราจะมาฟื้นฟูไมโตรคอนเดรียได้อย่างไรนะคะ ลดการกินแป้ง ลดการกินคาร์โบไฮเดรตลง งดกินหวานด้วยนะคะ แล้วก็ออกกำลังกายอย่างเป็นประจำนะคะ ทีนี้ แล้วเราจะกินยังไงล่ะนะคะ เพื่อให้ได้สารอาหารครบนะคะ โดยที่ไม่กินแป้ง นะคะ วันนี้ยิ่งมีคำแนะนำดีๆมาฝากนะคะ ก็คืออันนี้เลยนะคะ โปรตีน D+ นะคะ จะช่วยฟื้นฟูไมโตรคอนเดรียนะคะ เพราะอะไรให้สารอาหารครบนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือ มีโปรตีนสูง คนที่จะทำ IF ได้ intermittent fasting ได้ ก็คือต้องกินโปรตีน มากกว่าคาร์โบไฮเดรตนะคะ อาจจะกิน low carb ก็ได้ แต่ต้อง high protein นะคะอันที่หนึ่งนะคะควรที่จะต้องทานโปรตีนนะคะ อันนี้คือเป็นโปรตีนที่สกัดจากพืชสะอาดนะคะ 27 ชนิดทีเดียวค่ะนะคะ พร้อมวิตามินดีด้วยนะคะ ตัวที่2นะคะที่อยากจะแนะนำก็คือ แน่นนี่เลยค่ะมากิพลัสนะคะมากิพลัสก็จะช่วยกำจัดสารพิษในเลือดและตับนะคะเขาก็จะไปฟื้นฟูตับด้วยนะคะ ให้ตับเนี่ยทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ แล้วก็ไปกำจัดสารพิษที่อยู่ในเลือดนะคะตัวที่3นะคะที่อยากจะให้เพื่อนๆรับประทานและขาดไม่ได้นะคะ เพื่อไปฟื้นฟูไมโตคอนเดรีย ตัวนี้เลยนะคะเขาเรียกว่า Life Essential สำคัญต่อชีวิตนะคะ ก็ได้บอกไปแล้วคร่าวๆว่า ข้างในมี 3 เม็ดนะคะ ก็คือจะไปช่วยซ่อมแซมฟื้นฟู อันดับแรกคือไปให้พลังงานเซลล์ไปฟื้นฟูเซลล์นะคะ แล้วก็ไปป้องกัน คุ้มครองเซลล์ จากโรคภัยไข้เจ็บ จากสิ่งแปลกปลอม ป้องกันการกลายพันธุ์นะคะ เมื่อเซลล์ไม่สามารถเผาผลาญอาหารได้ นั่นแปลว่าเซลล์ก็จะไม่ได้รับสารอาหารอย่างเพียงพอไปด้วยนะคะ การที่เซลล์ขาดอาหารก็เป็นต้นเหตุทำให้เซลล์กลายพันธุ์ได้ค่ะนะคะ Beyond Life Essential ก็จะเป็นตัวหนึ่งที่ช่วยฟื้นฟูเซลล์ในระดับ DNA เลยทีเดียวนะคะ วันนี้กิ๊กก็มี 3 ตัวหลักๆนะที่เพื่อนๆควรที่จะต้องทานนะคะ ก็จะมีโปรตีน D+ นะคะ แล้วก็มากิพลัสนะคะ และ Life Essential นะคะ เพื่อนๆสามารถติดตามสาระดีๆนะคะ จากคลิปที่จะทำส่งให้เพื่อนๆเป็นประจำนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ